สวัสดีค่ะ จะพามาชมสวนหย่อม My Garden ของอีฉันนะคะ อ่า มินิ My Garden ค่ะ เห็นไหมปลูกหลายอย่างเลย เนี่ยต้นทับทิมสวยไหมเอ่ย กำลังออกดอกเลยค่ะ ไม่รู้จะติดไหมนะคะ เนี่ยเป็นพวงสวยเชียว แต่ต้นมันเล็กเนาะ แต่ดอกดกมากเลย ดอกสวยไหมคะ สีส้ม แสบสะใจเลยค่ะ ดอกดกมาก ไม่รู้จะติดลูกไหมนะคะ เพราะต้นมันยังเล็กมากเลย สูงประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบเซน นะคะ จากพื้นดิน แต่คำนวณได้ประมาณหนึ่งร้อยสิบเซนได้นะ ปลูกหลายอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวจะไล่มานะคะ ตัวนี้ก็คือ อ่า หัวว่านสีทิศ ขุดมาจาก ข้างบ้านนะคะ เอามาใส่กระถางไว้ จะย้ายลงแปลงใหม่ ตัวนี้มะขามป้อมนะคะ ตัวนี้ต้นแอปเปิลค่ะ เคยเห็นต้นแอปเปิลไหมคะ ตัวนี้ก็คือกิน ผลมันนะคะ มีเมล็ดก็เลยเอาลองมาหยอดไว้ สรุปก็คือ ขึ้นนะคะ เนี่ยใบต้นแอปเปิลนะคะ มีหนุมานประสานกายค่ะ พ่อบ้านเป็นหืดหอบ ก็เลยจำเป็นต้องลองซื้อมา เอาไว้แบบต้มเป็นน้ำชาสมุนไพรให้เขาดื่มนะคะ เวลาหอบขึ้น นี่พุดสามสีค่ะ ยาวๆ ว่าจะเอามาขุนไว้ให้ต้นใหญ่แล้วค่อยไปปลูกไว้หน้าบ้าน ตัวนี้มะกอกน้ำค่ะ พ่อบ้านบอกว่า ชอบกินอยากกิน อะไรเงี้ย ซื้อมาปลูกให้หน่อยอะไรเงี้ย ยอดก็กินอร่อยนะคะ ตัวนี้ต้นกาแฟค่ะ ลงไปแล้วสองต้น อันนี้เหลืออีกต้นขุนไว้ก่อน ยังไม่ยังไม่หาที่ลงไม่ได้ค่ะว่าจะปลูกตรงไหน ตัวนี้ก็ เป็นเข็มม่วงค่ะ ลงกระถางไว้เพิ่งจะงอกนะคะ รากเพิ่งจะเดินค่ะ นี่ค่ะ ใบเหลืองซีด อันนี้ก็คือซื้อมาจะมีแค่ใบนี้นะคะ อันนี้ก็คืองอกมาใหม่กำลังขึ้นเงาสวย แล้วก็จะมีเลมอนยูเรกานะคะ นี่ค่ะ เป็นเลมอนฝรั่งนะคะ ที่เขาเอาเปลือกมาทำเบเกอรี่นะคะ แล้วมีพวกต้นกะเพรา พวกนี้กะเพราข้ามปีนะคะ อายุเป็นปีแล้ว เราก็ใช้การเด็ด ยอดดอกแบบนี้ออกนะคะ เราก็จะรักษาต้นมันไว้ได้นานค่ะ ก็จะเก็บกินได้เรื่อยๆ ถ้ามันเกิดดอกเราก็เด็ดทิ้งนะคะ พวกเนี่ยค่ะ ยอดพวกนี้เด็ดออก นะคะ เนี่ยค่ะ ปีกว่าแล้วค่ะกะเพราสองต้นเนี่ย แล้วก็มีผักสวนครัวนะคะ เตรียม เข้ามาไว้ในร่ม เพราะว่าเจอฝนก็จะเน่าอะค่ะ ผักสวนครัว เราต้องขยับขยายเอามาไว้ในร่มนะคะ ไว้ใต้ชายคาเรือน ตัวนี้ก็สะระแหน่เพิ่งจะชำลงไป สามสี่ วันนะคะ ก็จะมีต้นอะไรนะ ผักแพรวปะ ต้นเนี้ยยังไม่ติดค่ะ เพิ่งจะชำ แล้วก็มีถั่วงอกนะคะ เยอะเลยค่ะ ถั่วงอกอันเนี้ยเขาเรียกว่าถั่วงอกชวนชมนะคะ สวยไหมคะ ถั่วงอกอีชั้น อ้าว มีกุหลาบโผล่มาด้วย เป็นมองเคอนะคะ อันนี้ก็คือชำไว้เฉยๆ จบการรีวิว ผักสวนครัวมือใหม่หัดปลูกนะคะ พอบ้านทำอะไรเนี่ย อ๋อเขากำลังแกะ ฝรั่ง ฝนลงแล้วค่ะ ฝนปรอยๆนู่นค่ะ อีกพวงหนึ่ง ใกล้จะได้กินแล้วนะคะ สองลูก สี่ลูกเนี่ย คู่ สองคู่ก็คือสี่ลูกนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ